ศึกสปอร์ตสกูตเตอร์ Yamaha Aerox ปะทะ Honda Click 160 รายละเอียดเป็นยังไง MotoRival จะพาไปดูกัน เปิดตัวออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วในประเทศไทยกับ All New Yamaha Aerox Sport Scooter จากค่ายส้อมเสียงที่ได้ทำการปรับสเปคและหน้าตาใหม่ให้ทันสมัย แน่นอนว่าคู่แข่งที่ใกล้เคียงที่สุดของมันก็คงจะหนีไม่พ้น Honda Click 160 ที่ถึงแม้ว่ามันทั้งคู่จะไม่ใช่รถประเภทเดียวกันเป๊ะๆ แต่หลายคนก็น่าจะมอง 2 รุ่นนี้เทียบกันอยู่ในใจอย่างแน่นอน เริ่มต้นกันที่ในส่วนของเครื่องยนต์ Yamaha Aerox จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์แบบ 1 สูบ 4 วาล์วพร้อมระบบวาล์วแปรผัน VVA Single Overhead Camshaft ระบายความร้อนด้วยน้ำ ปริมาตรกระบอกสูบ 155 ซีซี ให้พละกำลังสูงสุด 15.4 แรงม้าที่ 8,500 รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุด 13.9 นิวตันเมตรที่ 6,500 รอบต่อนาที ส่งกำลังด้วยระบบเกียร์ CVT ขับเคลื่อนล้อหลังด้วยสายพาน ทางด้านของ Honda Click 160 จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ที่คล้ายกันคือแบบ 1 สูบ 4 วาล์ว Single Overhead Camshaft ระบายความร้อนด้วยน้ำ ปริมาตรกระบอกสูบ 157 ซีซี ให้พละกำลังสูงสุด 15.4 แรงม้าที่ 8,500 รอบต่อนาทีเท่ากับ Aerox แต่มีแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 13.4 นิวตันเมตรที่ 7,000 รอบต่อนาที หรือก็คือแรงบิดน้อยกว่านิดหน่อยแถมยังมาด้วยรอบที่สูงกว่า ส่งกำลังด้วยเกียร์ CVT ขับเคลื่อนล้อหลังด้วยสายพานเช่นเดียวกัน เช่นเดียวกับในส่วนของระบบกันสะเทือน รถทั้ง 2 รุ่นนั้นจะมีระบบกันสะเทือนที่คล้ายกันมากๆ ไม่ว่าจะเป็นโช้คหน้าแบบ telescopic หัวตั้ง แต่ Yamaha Aerox นั้นจะมีโช้คหลังแบบสปริงคู่พร้อม sub tank ส่วน Honda Click นั้นจะเป็นโช้คหลังแบบสปริงเดี่ยวไม่มี sub tank ในส่วนของระบบเบรกรถทั้ง 2 รุ่นนั้นก็ถือว่าให้มาเหมือนกันเลย ไม่ว่าจะเป็นระบบเบรกทั้งด้านหน้าและด้านหลังแบบดิสเดี่ยวทำงานร่วมกับ Caliper Axle Mount โดยระบบเบรก ABS นั้นจะมีมาให้ในส่วนของล้อหน้า ทางด้านของชุดล้อ Aerox นั้นจะมาพร้อมกับชุดล้ออลลอยที่รัดด้วยยางขนาดใหญ่กว่าชัดเจนที่ 110 80 14 และ 140 70 14 ส่วน Click 160 จะมียางขนาดที่ปกติมากกว่าที่ 180 14 และ 120 70 14 รถทั้ง 2 รุ่นสร้างขึ้นบนชุดเฟรมแบบเหล็กท่อ backbone แต่ใน Aerox จะมีมุม rake อยู่ที่ 26.5 องศา และระยะ trail 102 มิลลิเมตร ทางด้านของ Honda จะมีมุม rake อยู่ที่ 26 องศา และระยะ trail 85 มิลลิเมตร ระยะฐานล้อ Yamaha Aerox นั้นจะยาวกว่านิดหน่อยที่ 1,350 มิลลิเมตร ส่วน Honda Click จะสั้นกว่าที่ 1,277 มิลลิเมตร เช่นเดียวกับมิติตัวรถกว้างยาวสูงที่ Yamaha Aerox จะใหญ่กว่าในทุกมิติ ความสูงเบาะนั่ง Aerox 790 มิลลิเมตร Click 778 มิลลิเมตร ความสูงใต้ท้องรถ Aerox 145 มิลลิเมตร Click 138 มิลลิเมตร ทางด้านของความจุถังน้ำมันรถทั้ง 2 รุ่นเท่ากันอยู่ที่ 5.5 ลิตร และแน่นอนว่าถ้า Aerox มีมิติตัวรถใหญ่กว่าในทุกด้านขนาดนี้รวมถึงมียางขนาดใหญ่กว่า น้ำหนักของมันแบบรวมของเหลวก็จะสูงกว่าด้วยเช่นกันที่ 127 กิโลกรัม ส่วนคลิกจะเบากว่าที่ 118 กิโลกรัม ในส่วนของระบบอิเล็กทรอนิกส์และจุดน่าสนใจอื่นๆ รถทั้งสองรุ่นก็จะถือว่าคล้ายกันมากๆ จะมีแตกต่างกันไปแค่ในส่วนของรายละเอียดเล็กน้อย Yamaha Aerox นั้นจะมาพร้อมกับระบบไฟส่องสว่างรอบคันแบบ LED พร้อมไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์และแถบไฟ DRL หน้าจอแสดงผลแบบดิจิตอล LCD พร้อมระบบเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือ Y Connect มีพื้นที่เก็บของใต้เบาะใส่หมวกนิรภัยได้ พื้นที่เก็บของด้านหน้าติดตั้งพอร์ตชาร์จไฟแบบ USB Type C พร้อมระบบกุญแจ Keyless ทางด้านของ Honda Click 160 จะมีของเล่นติดรถรอบคันที่ถือว่าให้มาใกล้เคียงกันมากๆ จะต่างกันที่โคมไฟหน้าเป็นแบบ Multi Reflector ไม่ใช่โปรเจคเตอร์ การเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือจะทำงานผ่านระบบ Honda Road Sync ในส่วนของพอร์ตชาร์จไฟในช่องเก็บของด้านหน้านั้นจะเป็นแบบ USB Type A สุดท้ายคือในส่วนของค่าตัว Yamaha Aerox นั้นจะมีค่าตัวที่สูงกว่าพอสมควรที่ 85,900 บาท ส่วน Honda Click 160 จะมีค่าตัวอยู่ที่ 69,900 บาท
หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ และติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของ MotoRival ตามที่เห็นอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลย